เมื่อเห็นกระเป๋าเดินทางนาตาลีก็ดูเหมือนจะพบทางออกจากที่นี่แล้ว นาตาลีเทของออกจากกระเป๋าเดินทาง แล้วใส่เสื้อชูชีพเข้าไปข้างใน หลังจากซ่อมเข็มขัดแล้วเธอก็ผูกกระดุมตาย เธอต้องการออกไปจากที่นี่พร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบนี้ แต่เธอก็ประเมินน้ำหนักของตัวเองต่ำไป หลังจากพยายามหลายครั้งก็ล้มเหลว นาตาลีลากกระเป๋าเดินทางขึ้นฝั่งด้วยความโกรธ มันจะมืดแล้ว เธอต้องการคลานเข้าไปในรูต้นไม้เพื่อซ่อนตัวจากสัตว์ประหลาด ค่ำคืนกำลังตกอย่างช้าๆ นาตาลีได้ยินเสียงของสัตว์ประหลาดจริงๆ เธอกุมหัวด้วยความกลัวไม่สามารถส่งเสียงได้ ลำต้นกลวงถูกเขย่าอีกครั้ง เสียงฝีเท้าก็อยู่รอบตัวเธอเช่นกัน มันยากมากที่จะอยู่จนถึงเช้า นาตาลีกล้าคลานออกจากถ้ำ เธอเริ่มออกไปจับปลาตัวเล็ก แล้วสับแล้วปล่อยลงทะเล ไม่นานเธอก็จับฉลามได้ แต่เธอไม่ได้กินมัน และแขวนไว้บนต้นไม้ และเธอก็ซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งเพื่อรอ แต่เธอเพิ่งงีบหลับไป ว่าปลานั้นได้หายไปแล้ว เธอรู้ว่าสัตว์ประหลาดเมื่อคืนนี้กลับมาอีกครั้ง เธอจึงไม่หยุดสร้างอาวุธ ทันใดนั้นก็มีบางอย่างดึงดูดความสนใจของเธอ ครึ่งหนึ่งของร่างกายถูกซัดขึ้นฝั่ง นาตาลีพยายามระงับอาการคลื่นไส้แล้วแขวนไว้บนต้นไม้ คราวนี้เธอจ้องมองที่เหยื่อ ในที่สุดเธอก็เห็นศพถูกสัตว์ประหลาดลากออกไป เวลานี้เสียงเฮลิคอปเตอร์แล่นผ่านไป นาตาลีอยากจะปาประทัด แต่สัตว์ประหลาดก็ยังคงวงเวียนอยู่ตรงหน้าเขา เธอต้องทิ้งโอกาสที่จะหลบหนีในครั้งนี้ ท้องฟ้าสดใส เธอผูกเข็มขัดไว้กับลำต้นของต้นไม้ ใช้กระสอบแขวนไว้บนลำต้นของต้นไม้สองต้น คืนนั้นเธอนอนในเปลญวน ฉันคิดว่ามันง่ายที่จะนอนโดยยกศีรษะขึ้น ผลก็คือสัตว์ประหลาดกลับมาอีกครั้ง เธอกลัวที่จะหายใจ กระทันหัน เสียงต้นไม้ล้มก็ดังขึ้น เปลญวนของเธอถูกดึงลงทันที นาตาลีรีบวิ่งหนีไป สัตว์ประหลาดกระโดดลงไปในน้ำเพื่อไล่ล่าเธอ แล้วกระโดดลากนาตาลีลงน้ำ เมื่อเธอสามารถปีนขึ้นไปได้ แล้วสัตว์ประหลาดก็หายไป เธอกลัวที่จะปีนต้นไม้เพื่อซ่อนในคืนหนึ่ง หลังรุ่งสาง นาตาลีเริ่มอาบน้ำ ทันใดนั้นเธอก็ค้นพบบางสิ่งบางอย่าง เรือชูชีพปรากฏขึ้นบนผิวน้ำทะเล รวมทั้งชายและหญิงหนึ่งคน นาตาลีช่วยพวกเขาขึ้นฝั่ง แล้วเธอก็กอดชายคนนั้นไว้แน่น ปรากฏว่าเธอและเขาเป็นคู่รักกัน ไม่กี่คนสามารถกินและดื่มอาหารมื้อใหญ่ได้ นาตาลีเสนอที่จะออกจากเกาะที่นี่ไม่ปลอดภัย ในเวลากลางคืนจะมีสัตว์ประหลาดกินคนปรากฏขึ้น แต่พวกเขาคิดว่าเป็นเพราะนาตาลีอยู่คน